นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้เกี่ยวกับตัวท่านอาจารย์นะ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้รู้จักท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น
อืม
ตอนเด็กๆป๋า
อืมอืม
เราเคยเรียนภาษาต่างชาติใช่ไหมเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
ทีนี้มันต้องใช้ดิคำว่า dictionary นึกออกป่ะ
อ่า
ทีนี้มีทั้งแปลอังกฤษเป็นไทยแปลภาษานั้นนะให้เป็นภาษาเราหรือกระทั่งแปลภาษานั้น
อืม อืม
แล้วก็ยังเป็นภาษานั้นโดยรายละเอียด
อืม
ถามว่าบางทีอ่ะต่อให้แปลแล้ว
อืม
ยังไม่เข้าใจเลย มันรายละเอียดลึกซึ้งบางทีมันเยอะ
อืมอันนี้ไอ้ดิกชันนีเนี่ยแปลภาษาใช่ไหมอันนั้นเขาเรียกพจนานุกรม
เพราะฉะนั้น แปล พจนานุกรมอีก
แปลไทยเป็นไทย
ใช่ ทีนี้
<laughs> เขาเรียกขยายความ
ขยายความเรื่องของฮวงจุ้ยก็เช่นกัน
เออ ใช่
เราอะเรียนรู้จากวิชาฮวงจุ้ย
อืม
ยังไม่ทันได้ต้องขยายความเลยไหมว่าควรที่จะรู้จักครูบาอาจารย์
อืม
ประวัติของครูบาอาจารย์เป็นอย่างไร
ใช่
มีที่มาอย่างไร
ใช่
มาสอนฮวงจุ้ยได้ยังไงควรที่จะรู้ไหม
อืม
นะ
มันก็ควรแหละแต่ว่า
อืม
มันมีอยู่ในเราเคยทำมาเยอะแล้วนะแต่ว่ารุ่นใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ก็ไม่เป็นไรถือว่าสนุกสนานเล่าให้กันฟัง
ยัง ที่ เล่าเคยเล่าไปอ่ะ
มันนิด
ยังเป็นส่วนน้อย
น้อยน้อย
มาขยายความในส่วนตรงนี้เพิ่ม
อืม
วันนี้ เคยเห็นตึกนี้ไหม
อ่า
หลายๆคนค่ะ
อ่ะ
อืม
นี่ นี่ตึกรูปเหรียญนะตึกรูปเหรียญ
เออ
เออที่กวางโจวใช่สีทองสีทองเขาตั้งใจเลยทำให้เป็นรูปเหรียญ
แล้วทำสีทองด้วยนะเนี่ย ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่ตาโตเห็นนั้นเป็นด้านข้างเนี่ย
อืม จ้ะ
แล้วก็มีหัวคนเต็มเลย
อืม
อันนั้นคือลูกศิษย์อาจารย์หม่า
นี่
เออ นี่ก็เป็นนะน่าจะเป็นทริปทัศนศึกษา
ทัศนศึกษา
ใช่
ค่ะ
เราไปดูฮวงจุ้ยกันที่ต่างประเทศนะครับ
อืม เพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ทางฮวงจุ้ยท่านหนึ่งนะที่ทางต่างประเทศเนี่ยเขาเชิญให้ท่านอาจารย์เนี่ยไปช่วยทำให้
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
ก็คือเอาอย่างนี้คือสมัยก่อนนะหลังที่อาจารย์ไปด้านโน้นไปเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมฮวงจุ้ยที่ฮ่องกง
ค่ะ
นะ ก็เพราะว่าถ้าจะเหมือนตาโตอยากเก่งเราก็จะไปในสนามรบที่มันดุเดือด
อืม
นะงั้นฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองแห่งฮวงจุ้ยใช่ไหมก็
ใช่
แล้วก็อีกอย่างก็คือสมัยก่อนจีนเนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาไม่ส่งเสริม
อือฮึ
เรื่องฮวงจุ้ยเขาก็จับอาจารย์ฮวงจุ้ยไปฆ่าหมดเลย
ค่ะ อืมอืมอืม
เขาก็ทำลายแหละเหมือนกับไปเผาวัดลบล้างวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยช่วงสมัย Red Guard อาจารย์ฮวงจุ้ยทั้งหลายเนี่ยก็หนีออกมาจากเมืองจีน
คือเขาจะปฏิรูปไม่ให้มีเรื่องของจักรพรรดิน่ะปกครองประเทศต่อไป
ใช่ไม่ให้มีจักรพรรดิ ใช่อันนั้นก็คือนัยยะแฝงไงนัยยะแฝงว่า
ค่ะ
คนที่เขาปฏิวัติอย่างเหมาประธานเหมา
อืม
เขาก็เป็นฮวงจุ้ยนะ
ค่ะ
เพราะว่าครูของอาจารย์เหมาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปรมาจารย์ฮวงจุ้ยเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็รู้แล้วว่าจะทำยังไงนะเพราะฉะนั้นคือหลังจากที่เขาปฏิวัติเนี่ย
ค่ะ
ปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยในเมืองจีนเนี่ยก็แยกย้ายกันไป
อืม
อย่างที่ป๋าเล่าให้ฟังตอนที่แล้วว่ามี3คนใช่ไหมหลักๆใช่ไหมหลินหยุนก็ไปอยู่อเมริกา
ค่ะ ค่ะ
นะ ยับชางไห่ก็ไปอยู่ฮ่องกงไปอยู่สิงคโปร์ก็มีของตระกูลท่านอาจารย์ก็มาอยู่ที่เมืองไทย
สิงคโปร์ ค่ะ
หลังจากนั้นท่านอาจารย์พอเริ่มเรียนก็กลับไปเรียนที่ฮ่องกง ก็ตอนนั้นก็คือคุณย่าทวดท่านอาจารย์เนี่ยก็เป็นไฮโซ
อืม
เป็น วงการนักแสดงงิ้วแบบไฮโซอ่ะ เขาก็จะรู้จักพวกดาราเยอะ
ค่ะ
พออาจารย์ไปเรียนไปอยู่ด้วยเขาใช่ไหมเขาก็แนะนำว่าอันเนี้ยหลานเรียนฮวงจุ้ยก็
อืม
เริ่มจากไปแนะนำให้คนนู้นคนนี้ดาราดังๆทั้งนั้นสมัยก่อนบรูซลี เจิ้นลี่จินอะไรพวกนี้ก็เป็นแวดวงกันเขาก็ อาจารย์ก็เลยมีชื่อเสียง
ก็เลยมาให้อาจารย์ช่วยทำฮวงจุ้ยให้นะว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้ก็
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเป็นที่รู้จักกัน
รู้จักใช่เพราะชื่อของอาจารย์ก็จะอยู่ในวงไฮโซ
ค่ะ อือฮึ
ของฮ่องกง
ค่ะ
มิสเตอร์หมามิสเตอร์หมาเนี่ย
อ่า
โหแล้วก็เยอะตึกตอนนั้นพอตอนที่ป๋ามาเรียนใหม่ๆเนี่ย บังเอิญท่านอาจารย์จัดให้ลูกศิษย์ไปทัวร์ไปดูผลงานอาจารย์
ที่มาเก๊า
ที่มาเก๊า
จำได้เลย
นะที่มาเก๊าที่ฮ่องกงนะมีหลายทริปมาก
คือมีอยู่ตึกหนึ่งที่จำได้เนี่ยเขาเหมือนกับมีการจารึกชื่อของท่านอาจารย์อะ
อืม อืม อืม
ไว้ แล้วก็แบบใส่กรอบไว้เลย
อืม อืม
ว่า master มา
อืม
อ่า
นั่นแหละมีหลายที่หรือว่ามีลายมืออาจารย์ที่เขียนยันต์อะไรอยู่ยังอยู่อ่ะ
อ่าอ่า ใช่
ก็มีนะเยอะแยะเพียงแต่ว่าอย่างคาสิโนอย่างเงี้ยเวลาเขาทำเขาไม่ได้ใช้อาจารย์ฮวงจุ้ยคนเดียว
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้ทางเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นทีม
โอเค
เขาจะมีคนออกแบบแตกต่างกันคนหนึ่งสวนคนหนึ่งภายใน
อือฮึ
อ่ะคนหนึ่งเป็นพวกค่ายกล ในตัวคาสิโนแต่ว่าเขาจะไม่ให้รู้กัน
อ่า
แต่เขาจะมี concept นะ
ค่ะ
เขาจะมี concept ว่าอย่าง ตอนที่เราไปอย่างที่พวกเรารู้จักกันคนไทยไปเยอะๆก็คือ เวเนเชียนเขาก็จะทำเป็นเวนิส
ค่ะ
ทำเป็นคลอง
อืม
เพราะฉะนั้น
ทั้งตึกอ่ะ
ทั้งตึกก็คือเหมือนจำลองเอาเวนิสมาอยู่ในตึกใช่ไหม
ค่ะ เหมือนเราอยู่ใต้น้ำเลย
เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นบ่อนมันก็จะอยู่ใต้น้ำตัวที่เป็นคลองก็จะอยู่ข้างบน
ค่ะ อยู่ชั้นค่ะ
เห็นไหมพอมาเป็นกาแล็กซี่ก็จะเป็นทะเลเทียม
อืม อืมอืมอืม
ข้างบนก็เป็นทะเลข้างล่างก็เป็นบ่อนเนี่ยแต่ว่าคนไม่รู้ไง
ใช่ อืม
มันก็จะมี concept เป็นน้ำเหมือนกันหมดเลยอย่างอันล่าสุดเนี่ยที่เขาไปเปิดเนี่ยเป็นเมืองที่สาบสูญ
อืม
ตอนนี้อันนั้นเราก็ไปดูนะที่เราไปดูไถเซิน
ค่ะ
ที่องค์ใหญ่
อือฮึอือฮึ
อันนั้นก็มีน้ำพุที่มีธาตุไฟเงี้ย
ใช่ ค่ะเออทำแสงสีให้น้ำมันปะทะไฟ
ใช่
ดูแล้วเนี่ยโอ้เพลิดเพลินแต่ที่แท้เนี่ยเราพลังเราเสียหายย่อยยับมาก
ใช่แล้วก็เอารูปโฆษณา
เออ อืม
จื้อ สี่จื้อไปอยู่ล้อมไว้
ค่ะ เสือ
งูหมูลิงเออนั่นแหละ
งูหมูลิง นี่เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นฮวงจุ้ยแบบเป๊ะๆมากกระทั่งพ่นักงาน
ใช ใช่
ไอ้คนเสิร์ฟเขาเรียกคนอะไรคนแจกไพ่
ใช่คนแจกไพ่เขาก็จะดูหน้าดูทรง
เออ
เออเราจะเห็น
ท้องไม่ท้องด้วยนะมีช่วงเสิร์ฟน้ำเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ
ใช่นะนั่นแหละนั่นแหละ ใช่เสิร์ฟน้ำให้
ให้ เรารู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำหมด
ไปห้องน้ำไปฉี่ใช่มันเนี่ย
หมดเลยเป็นสิ่งต้องห้าม
เออคืออันเดียวเราก็ ตอนที่เราไปดูนะครั้งเราไปดูที่แรกเราก็ตื่นเต้นใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่พอมันซ้ำๆหลายๆครั้งอย่างเนี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย มันจริงทีนี้
จริง
เหตุผลที่เวลาท่านอาจารย์พาไปดูเนี่ยนะครับไม่ต้องการให้พวกเราไปเล่นนะไม่ใช่อันนั้นคือของแถม
ไปลองวิชานั้นดู
อันนั้นคืออันนั้นสนุกอันนั้นเอาสนุก
สนุก ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์จริงคือให้เกิดความมั่นใจ
อืม
นะว่าธุรกิจพวกนั้นเนี่ยได้เสียกันวันหนึ่งเป็นพันพันล้าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในการทำฮวงจุ้ยเขาเนี่ยจะต้องแข็งแกร่ง
เป็นสเกลใหญ่มาก
เข้ม เข้มงวดแล้วก็จริงจัง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องลงทุนกันแบบมโหฬารเลย
อืม
นะ อันเนี้ย อาจารย์ก็ให้เราเปรียบเทียบว่าเวลาเราจะทำฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็ต้อง มีความมั่นใจอ่ะอันนี้ทุกครั้งที่ท่านอาจารย์จัดทริปแบบนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกนะ ไอ้เรื่องค่าทัวร์เนี่ยไม่ต้องคิดไม่มีทางกำไรเพราะว่าก่อนจะมีหนึ่งโปรแกรมเนี่ยอาจารย์ต้องไป survey เองอย่างน้อย 3-4 ครั้ง
อืม
นะ อาจารย์แค่อยากให้พวกเรามีประสบการณ์นะเหมือนเมื่อกี้รูปเหรียญที่ตาโตยกตัวอย่างให้ดูเนี่ย
อะค่ะอาคารเหรียญจีนน่ะ
ใช่ เนี่ยอันนั้นมันเป็นอาคารที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ
เออไม่ใช่ว่าเห็นว่าเป็นรูปเหรียญจีนแล้วจะดีเสมอไปนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาเล่าตอนต่อไป
ได้
มีเรื่องที่ท่านอาจารย์เนี่ยอธิบายไว้แล้วเราเห็นภาพตาม
คอมเมนต์ไหม ใช่จริงๆโครงการนี้ถ้ามันเสร็จมันจะมีตึกหมายเลข1ด้วยนะ
อืมอืม
มีตึกหมายเลข1หมายเลข 8แล้วถ้าจะเป็น108นะถ้าป่าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันไม่สำเร็จมันได้แค่ตึกศูนย์ตัวเดียวตึกเหรียญนั่นเดียว
อืมน่าสนใจมาก
นะวันหลังเรามาฟังกันใหม่สนุกสนุก
ช่วงวิชาการจ้าจ๋า
ครับ
ในการไปตรวจฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์แต่ละครั้งนะคะแล้วก็มีเคสกรณีศึกษาที่เห็นกันบ่อยมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือเราก็เห็นกันจนเป็นปกติค่ะลุง
ครับ
นั่นคือเรื่องของการใช้เหล็กดัด
เหล็กดัด
ในบ้านลูกศิษย์จะสังเกตดูว่าส่วนใหญ่นะก็ลายง่ายๆ
ครับ
pattern เดียวกันหมดเลย
ครับ
ก็คือเป็นซี่ๆ เป็นลูกกรง
ซีซี่ มาเป็นรูปกรง
คล้ายๆมันน่าจะออกแบบมาได้ง่ายสุดอะ
ครับ
ลักษณะที่ แปะเข้าไปที่บานหน้าต่างหรือบานประตูเพื่อไม่ให้โจรขโมยเข้า
ครับ
แต่ในทางฮวงจุ้ยแล้ว
ซีซี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นสิ่งที่กุมขังนักโทษ
คุณลองไปยืนอยู่ข้างในปิดประตูแล้วให้อีกคนนึงถ่ายจากข้างนอก
อ่า
ผ่านซี่เหล็กดัดของคุณ
อืม
จะพบว่า
เหมือนคนถูกกุมขังเป็นห้องขัง
ค่ะ
อันนี้แบบง่ายๆเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางฮวงจุ้ยต้องห้ามไว้
ค่ะ
ว่าไม่ควร เลือกลวดลายแบบนี้
ใช่
ให้ปรากฏอยู่ภายในแค่สถานบ้านเรือนของเรา
อืม
ครับ
นี่มันบางทีคนก็คิดไม่ออกไงว่าอ้าวถ้าไม่ใช้แบบนี้
ครับ จะใช้แบบไหน
ใช่มีตัวอย่างไหมคะ
มีเจ้าค่ะ
มาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตาโตขยายให้ดูใกล้ๆจะสังเกตเห็นว่าลูกศิษย์เรานะน่ารักมากก็คือ
ออกแบบเอง
ใช่ค่ะ
เป็นรูปเหรียญจีนแล้วก็เป็นรูปก้อนทอง
ใช้ความรู้ ค่ะ
ผสมกัน มีทั้งสองอย่าง
เนี่ย
ทั้งก้อนทองทั้งเหรียญจีนสลับกัน
มีความเป็นมงคลไหม
มีครับ
มากนี่คือหนึ่งนะคะเนี่ยเอาให้ดูใกล้ๆหรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้า คือจะใช้ก้อนทองอย่างเดียวก็ได้
ก้อนทองอย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ เนี่ย
หรือเป็นลายเหรียญจีนอย่างเดียวเลยก็ได้สามแถวก็ว่าไป
ค่ะ
จัดเรียงให้สวยงาม ครับ
เนี่ยเป็นอย่างหนึ่ง
ก็เป็นตัวอย่างที่ดี คือยังไงตรงนี้เนี่ยเราท่านผู้ชมทุกท่านก็สามารถ นำลวดลายเนี่ย ไปแจ้งที่ร้านทำเหล็กดัดบอกว่าเราต้องการลายนี้ ช่วยกันเผยแพร่ก็ดีนะ
จริงไหมคะใช่
ทุกบ้านจะได้แบบมีเหล็กดัดที่เป็นมงคล
ค่ะ
นะจะได้ไม่ติดขัดขัดสนเพราะบางครั้งเนี่ย เหล็กดัดก็เป็นตัวทอนอย่างหนึ่งของเคหสถานบ้านเรือนเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
จริง
นะฮะอันนี้ถ้าเกิดช่วยกันเผยแพร่ได้ก็ดี
แล้วเรื่องสีสันอย่างสีเนี้ยอย่างบ้านเนี้ยเขาใช้สีขาว
ครับ
ทีนี้ถ้าลูกศิษย์บ้านอื่นอ่ะบอกว่าเฮ้ยมันบางทีมัน มีช้อยส์ให้เลือกไหมอะลูกศิษย์เรามักจะเป็นอย่างนี้แต่โตรู้ใจคุณ
ไม่ใช่ <laughs> คือโดยปกติเนี่ยเราต้องการให้แบบสีเนี่ยมันแบบเขาเรียกกลมกลืนกับผนังของบ้าน
อ่าฮะ
เพราะส่วนใหญ่บ้านที่ท่านอาจารย์แนะนำเป็นบ้านฮวงจุ้ยเนี่ยท่านอาจารย์บอกว่าสีขาวสีงาควันบุหรี่สีงาช้างอะไรเงี้ยประมาณนี้
ค่ะ เหมือนอย่างโรงเรียนนะ
เพราะว่ามันเป็นสีกลางๆที่ทุกคนสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องพะวงว่า
ค่ะ
เจ้าบ้านเป็นคนธาตุกำเนิด ธาตุอะไร
อันนี้สำคัญใช่หลายๆคนบอกโอ้มัวแต่
ไปคิดคำนึงมันรายละเอียด
ไปลง รายละเอียด
อย่างนั้นไม่ได้คุณไม่ต้องสร้างบ้านกันพอดี
ค่ะ ใช่ไหมเพราะว่าตัวเองธาตุนี้อ้าวเกิดสามีธาตุนั้นลูกธาตุโน้นอีก
ใช่เดี๋ยวคุณจะมาขัดแย้งกันเองเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เลยกำหนดไว้ว่า
ค่ะ
ใช้สีกลางๆก็คือสีขาวควันบุหรี่หรืองาช้างหรือสีครีมอ่อนๆเป็นมาตรฐานสำหรับคนได้ทุกราศีทุกเลขฮวงจุ้ย
อืม ค่ะ
คุณยึดตามนั้นเถอะ
อืม
ง่ายสุดไม่ต้องไปถามว่าต้องสีนู้นสีนี้เลยบางทีก็สับสนเนี่ย
ค่ะ
คุณทาสีผิดก็มีปัญหาอีก
ใช่
มาแก้ไขภายหลังก็ไม่คุ้มแล้ว
อืม
นะฮะเอาตามนั้น
ทีนี้มาปิดท้ายค่ะจากการแจกยาครูจินตามยะนะคะที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
ครับ อันนี้ไว้ทาน
พร้อมกับ
ยัน
อิติปิโสหูช้างอา
เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์อิติปิโสหูช้าง
ค่ะ
ยันนี้คุณสมบัติคือช่วยพลิกชะตาชีวิตกับร้ายกลายเป็นดีนะฮะ ถ้าคุณมียันชนิดนี้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะพกติดตัวไว้ตู้เซฟถุงเงินกระเป๋าสตางค์เนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีวันจน
อืม
มีแต่มีเพิ่มพูนยิ่งขึ้นมีเพิ่มพูนยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ช่วยได้เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
แต่ข้อสำคัญก็คือ ท่านต้องสวดมนต์
อืมนี่นะ
นะ นะโมตัสสะเนี่ยสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่ผมท่องให้จบเลยนะสามจบ
อือฮึ
เสร็จแล้วคุณก็ท่องบทสวดอิติปิโสหูช้างคือพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ แค่เนี้ย รอบละ9อ่ะอย่างน้อย3จบกันแล้วกันอ่ะเอาง่ายๆก่อน 3จบ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าท่านขยันก็9จบ แต่
คือท่านต้องพลิกดูด้านหลังนะบทที่ลุงนัทท่องให้เมื่อกี้คือมีอยู่ด้านหลังนี้
นี่ด้านหน้านี่ก็มี ด้านหน้านี่ก็มี
อ่ะเนี่ย
ด้านนี้ก็มีนะฮะแล้วก็หรือท่านที่ต้องการท่องแบบทำสมาธิด้วย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ท่องไปพร้อมนับลูกประคำไป 108 จบ
อ๋อลูกประคำ ค่ะ
ถ้าท่านรู้ว่า ท่านจะมีโอกาส นะฮะมีเงินใช้เงินทองไหลมาเทมานะฮะแล้วก็ มีใช้เรื่อยๆไม่มีวันอับจนเนี่ยผมแนะนำเลยฮะว่าสวดมนต์อิติปิโสหูช้าง อันนี้จะช่วยท่านได้นะฮะ อย่างน้อย3จบ
นี่คือสิ่งที่ ค่ะ
นะเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์เนี่ย
อืม
เป็นห่วงลูกศิษย์ทุกท่าน นะ
ค่ะ
ท่านก็สรรหามาแหละว่า อะไรคือสิ่งที่ช่วยให้ลูกศิษย์ มีเงิน ไม่ติดขัดไม่เดือดร้อนนะนอกจากแจกน้ำมนต์ นะฮะนารายณ์แปลงรูปแจกยาจินตามยะรักษาโรคโควิดแล้ว ท่านก็ยังคำนึงถึงสภาวะเศรษฐกิจของลูกศิษย์ทุกคนนะว่า มียันอิติปิโสหูช้างนี่แหละจะช่วยท่านเนี่ยมีเงินใช้ไม่มีวันจนอย่างแน่นอนครับ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
จงอย่าอายที่จะเป็นคนจน แต่จงอายที่จะเป็นคนเลว ความรวยความจนเป็นสิ่งที่เลือกไม่ได้ แต่ความดีความเลวเป็นสิ่งที่เลือกกันได้
นี่ช่วงนี้เน้นมากนะ
อ่า
เรื่องความดีความชั่ว
อ่า
สุดท้ายนะยังไง ทำดีความดีก็ชนะสิ่งที่ไม่ดี
เพราะว่าในชีวิตของเรามันมีทั้ง ความคนจนคนรวย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็
ปะปนกันไป
จะมองว่าไอ้คนทำฮวงจุ้ยเป็นคนที่รวยไม่ใช่
เคยได้ยิน
ความทำฮวงจุ้ย
ไม่มีเงินทำไม่ได้นะเนี่ยเคยได้ยินค่ะ
อ่า อะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วอ่ะฮวงจุ้ยมันไปได้ทุกที่ครับ
อืม
อืม อยู่ที่ว่าแต่ขอให้ท่านอะ เป็นคนดีเราเลือกเป็นคนดีได้ส่วนในเรื่องความจนความรวยเนี่ย ท่านก็ทำได้เหมือนกันฮวงจุ้ยเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่จะนำพาท่านไปสู่เป้าหมายของท่านแค่นั้นเอง
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้วันนี้ฮวงจุ้ยบนร่างกายที่เราสัญญากันว่าจะนำมา
อ่า สอดแทรกบ้าง
สอดแทรกใช่ค่ะก็คือใส่มาให้เห็นเลย
อ่า โอ้โห
อันนี้คือเสื้อเป็นไงแจ่มไหมคะ
เออฮะ
เสื้อลายดอก
ทิ่มตาเลยฮะ
เคยสังเกตไหมว่าท่านอาจารย์เองก็ไม่ใช่ไหมเพราะว่า
นี่ฮะ แหลมแหลมทิ่มเลย อ่า
ส่วนหนึ่งที่เป็นข้อต้องห้ามในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเพราะว่าใบของกลีบดอกอะไรก็แล้วแต่ที่มันแหลมแหลมเนี่ย
ครับ อ่า มุมแหลม
มันพิฆาต
มันความพิฆาตทั่วเลยพิฆาตเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ไอ้คนอื่นไม่เท่าไหร่ไอ้พิฆาตเราเองเนี่ย
ตัวเองเลยเนี่ยแหละจ้ะ
ทำฮวงจุ้ยไปบางทีเอ๊ะทำไมไม่เกิดบางทีมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆใช
ลายตาด้วยไหม ที่สำคัญผู้หญิงนะ
่ อ่า
ถ้าใส่บ่อยๆหรือผู้ชายเนี่ยใส่บ่อยๆในบางช่วงเวลาเขาเรียกว่าเกิดภาวะ
มีปัญ ดอกท้อ
ใช่ใช่ดอกท้อคืออะไรคืออะไร
มีปัญหาความรักความสัมพันธ์
เออ
อ่า
ใช่ไหม
ก็เหมือนกับเวลาเราตรวจบ้าน
เนี่ย ค่ะ
แล้วบางบ้านติดวอลเปเปอร์ลายดอก
แบบเนี้ยอืม
ติดรูปดอกไม้
ค่ะ
มันมีผล
อืม
อยู่ที่ว่ามันอยู่ทิศอะไรมีมากมีน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืมก็หลีกเลี่ยงไม่ใส่
ถ้าหลีกเลี่ยงได้
คือนานๆใส่ทีได้คุณแตงสมมุติว่าช่วงเทศกาลเนี่ยสงกรานต์อะไรก็ตาม
ได้ได้ อ่า เป็นเทศกาล
เออไม่ได้ใส่ประจำอ่ะ
อ่า
สามารถใส่ได้
อ่าแต่ถ้าเกิดถ้าใครแบบเคร่งๆหน่อยบางคนเขาก็จะหลีกเลี่ยงไปเลยใช่ก็
อืม ค่ะ ไม่ใส่เลยใช่
ดูเอาตามความเหมาะสม
อืม
นะครับ ก็ มี ความรู้วันนี้นะเป็นสิ่งที่ดีนำไปใช้กันได้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ ประชาสัมพันธ์หน่อย
ค่ะ
เรื่อง ของผมอย่างเดียวแล้วกันตรวจบ้าน
อ่ะ ของคุณแตงเลยมา
ตรวจบ้านที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับใครสนใจอาจารย์ยังตรวจอยู่นะครับรีบส่งมาเพราะว่าตอนนี้คิวเยอะดังนั้นต้องรีบส่งมาก่อนจะได้มีเวลา
อืม
เตรียมตัวรอแล้วก็นั่งคุยเกี่ยวกับเงื่อนไขคุยอะไรกันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ระหว่างรอเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้อง พวกคุณก็ต้องแบบเขาอะไรแหละ ดูคลิปของ
ศึกษาไปด้วย
ศึกษาไปด้วยใช่ใช่เพื่อที่จะได้
ค่ะ
คุยกับอาจารย์ได้รู้เรื่องเพราะบางทีมาใหม่
อืม
แล้วรออย่างเดียวไม่ได้ศึกษาเลยอันนี้ก็จะงง
อืมอืมอืม ปูพื้นฐานไปในทางฮวงจุ้ยด้วยการดูรายการไปก่อน
ใช่ใช่ เพราะช่วงนี้ยังไงก็มาโรงเรียนไม่ได้
อือฮึ
ดังนั้นก็ต้องอาศัยเพจฮวงจุ้ยเป็นที่ศึกษาเป็นหลักณตอนนี้
อ่า ค่ะเอ๊ะหรือใครที่เขียนจองเข้ามาแล้ว
ครับ
นานแล้วล่ะ
ก็
ทบทวนก็คือลองติดต่อสอบถาม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางที
ย้ำเข้ามาหน่อยสิ
ผมอาจจะตกหล่นก็ได้ลองทักมาดูเพราะว่าบางทีเฮ้ยนานแล้วกับคุณแตงส่งไปเพราะบางทีส่งอีเมลมา
อ่าค่ะ
มันอาจจะยังไม่ถึงผม
อืมอืม
ดังนั้นแต่ถ้าเกิดแบบ อยากให้ถึงเลยก็ส่ง คุยไลน์ดีกว่า
ค่ะ
ไลน์เนี่ยเข้าผมเลยเพราะส่งอีเมลมันจะมาส่วนกลางก่อน
อืม ค่ะ
แล้วน้องส่วนกลางเขาก็จะปริ้นออกมาส่งให้ผมอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งบางทีเขาอาจจะตกหล่นหรืออีเมลมาไม่ถึง
ค่ะ
มันก็อาจมีปัญหาได้
อ่าขึ้นไลน์ไว้ให้ตามนี้เลย
นะครับ ครับก็วันนี้ก็มีความรู้ สำหรับวันนี้ มาแบ่งปันกันนะครับวันอื่นๆจะเป็นความรู้ยังไงรอติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ค่ะ